ท่านให้อธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐานสวดกำลังจกักรพรรดเพื่อน้อมนำกระแสนี้ไปทั้งสามแดนโลกธาตุาพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลขอราธนาบารมีกำลังสมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันพระรงคมหาจักรพรรดิทุก,ท,กทุกอง บารมีรวมพระปัจ,จิจพระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันลนอนาคตบารมีรวมของปู่ดุของมะปัญโยเป็นที่สุดขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษที่กะเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้นจะเป็นรูปลักษ์พุทธธรรมสังฆะก็ตามรูปลักษ์ของปู่ดุของปู่โทษก็ตามจากักรพรรดิก็ตาม ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุขอเชิญเทพหกชั้นภูมยี่สิบชั้นเทพภพมมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิสวดกำลังจัก,กรพรรดิพร้อมกันเพื่อเพิ่มกำลังพุทธทางังชีวิตัางเมู่เจมิ รรม,มังชีวิตังเม่ปูเจมิสังคังชีวิตังเม่ปูเจมิพุทธัง ภูนาวันตานินโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะโอทังสารานังกจามิธรรมังสารานังกจามิสังฆสารานังกจามิทุติยามปีโอทังสารานังกจามิทุติยามปีธรรมัง สราณังกจามิทุติยามีสังขังสราณังกจามิตาติยามีอุธังสราณังกจามิตาติยามีธรรมังสราณังกจามิ ปัตยัมปิสังฆังสารนังกชามิปานาติปตาเวรามนีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอาบินาทานาเวรามนีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอาปร รรมัจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมัมมาทิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมัมมาทิยามิสุราเมรยามาชา ปัญจะสิกขาปัฏานิสัมมาทิยาณิอิมานิปัญจะสิกขาปัฏฐานิสีเรนะสุขติยันติสีเรณโอคสัมปทาสีเรนะนปุจจิยันติอสัมมา วิสสถะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยตโสรโมหิเกาคุทัสเมงปาปะโสมายากรรทตุささีกาตังโตสังสัปปะ ยะถาภูมินะภูธาอุชาธรรมะอุชาสังฆะภุชาปีทานังวารังคัน si ตังสีวลีธรรมะเทอังอาหังวันทานิทุรโยอาหังว ah ันทานิอาติโยอาหังวันทานิสัพพโส พุทธามะสังฆูเชนีอาโมกุทายาลาพุทธะตรตะัามานีนอารัตสีสาหาสุตัรรมนาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโณพุทธามาบูชาสามบูชา ปิทานังวรังตังตังสีวะริตามหาเถหังอาหังวันทาณิตุระโตอาหังวันทาณิอาทโยอาหังวันทาณิสัพพโสภตดธรรมะสังฆูเชนิอโมขุตายะลาภุฑธาตายะตนะยา มานีนปรัสสีสาหาสุตธรรมาผู้โตธรรมโมสังโฆยะถาภูมนะภูธาอุชาธรรมะอุชาสังภะอุชาปีทานังวรังปันธังสีวะริตามหาเถรังอาหังวันทาณิตุระโต อาหังวันทาณิอาติโยอาหังวันทาณิสัพพโสโคตาอัมมาสังฆาปูเทนิอาโมคุตายะลาคุตตาไตรตนะยานมานีนปะรัตสีสาหาสุตัมนาโุตโตธรรมโมสังโฆ ยะถาภูนะโคถาอุชาธรรมะอุชาสัมภะบูชาทิธานวารังพันธังสีวริตามหาเทอังอาหังวันทานิจ ah ุลโตอาหังวันทานิอาตุโยอาหังว ah ันทานิสัพพโส พุทธะามาสังฆปูเชนิอาโมพุทธยะลาพุทธไตรลักษณญามาณีโนปะรติสีหาชาสุจามาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโะพุทธอุชาธรรมะุชาสังฆูชา ทิธานังวรังปันจังสีวะริทัมมหเตหังอาหังวันทานิทุราโตอาหังวันทานิอาติโยอาหังวันทานิสัพพโสภุตธาอัมราสังฆาอุเชนิอาโมกุตายะลาภุตธไตัยยะตนะยาน มานีโนปรัตสีสาหัสสุธรรมาพุทโตธรมโมสังโฆยะถาภูมินะภูธาอุชาธรรมะอุชาสังฆบุชาพิธานังวารังปัญจังสีวาริตามหาเถรังอาหังวันทาหิจุลโต อาหังวันทาณิอาจุโยอาหังวันทาณิสัพพโสโคตาธรรมะสังฆาอูเชนิอาโมกุตายะลาภุตตายิตนะยาญามานีนปรัตติสีสาหาสุธัรมาโคตุมโมสังโฆ ยะถาภูมิยาภูธาอุชาธรรมะอุชาสัมภุชาปีทานังวารังพัน si ธังสิวะริจามหาเทอังอาหังวันทาณิจุลโตอาหังว ah ันทาณิอาตุโยอาหังวันทาณิสัพพโส พุทธามะสังฆูเชนิอะโมพุทธยะลาพุทธไตรลยกษาณมนีนระตศีสหาชาสุทังมาปุตโธรรมโมสังโฆยะถาบุตโณะพุทธุชาธรรมาุชาสังฆุชา ปิทานังวรังปันธังสิวะริตะมหาเทัมอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิอาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสโคต้าธรรมะสังฆูเชนิเอาแป่กำหนดไปทั้งสามแดนโลกธาตุ กำหนดไปที่บิดามารดาและหมย่าทั้งหลายผู้มีพระคุณุ้ติเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเจ้ากรรมในเวนเสัพเพ,พุทธาสัพเพธรรมะสัพเพสังฆาภาลัปัตตาปัจเจกานันจะยังพะัง Alahan tanan jati jengarakan, Sangpasuk, so, Sapi putra, sapi dhamma, sapi sangka, Palapata pacikanan jayang palang, Sape buta, sape kamma, sape sangka, Palak pata, pati kanan, jayang pala, Kantanan e jati, jinarak, kampan, tani, sapaso, Sape buta, Baca bace kanan ja pelalang Alahan canan Ca cerap kang pan kami apaso Sae kutha sap kang sap sangka kanan Jalang pelalang อาลานตานานทะเอเจนะรักทางปันธาณิสัพพะภูตทางอาธิธานิธรรมอาธิธานิสสงฆังอาธิธานิ